สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาตามเลขต่องวดครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผมก่อนสิไปเบิ่งเลขต่องวดเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่ามีเลขมีไผเข้าแน่ตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิบ่สรุปหรอกว่าเลขผู้ใดเข้าแน่แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้สรุปแน่เพราะว่าสิได้ตามถือว่าเลขผู้ใดเข้าแน่อ่ะบ่าวหน่องจัดให้ครับเขาอยู่ประมาณสิบเก้า ยี่สิบคลิปเลยล่ะเขาเกือบทุกคลิปครับงวดนี้เนาะครับเนาะเอาบ่เป็นการเสียเวลาก่อนสิมาฟังเลขต่องวดบ่าวหน่องเนาะครับเนาะแม่สีครับคลิปแรกเลยแม่สีแม่สีให้ห้าเก้าเจ็ดแม่สีก็ถือเลขอีกแล้วถือดีคักยังวะแม่ยายสีนี่ไปถือเลขดีคักแล้วก็พีดาครับพีดาพี่สันเห็นปูพญานาคนะเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถือเลขไงวะพ่อถือเลขเล่าอีกเก้าเก้าเบิ่งเดียวคนที่โชคดีแกยังว่าเนาะครับเนาะพีดาครับแล้วก็พ่อสุปันครับพ่อสุปันเพิ่นว่ามีคนถือสามโตเพิ่นว่าพ่อเพิ่นเขียนไว้เจ็ดศูนย์เก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าเขาก็ซื้อเจ็ดศูนย์เก้าว่าเพิ่นเขียนได้หนึ่งศูนย์เก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าคนก็ไปซื้อเจ็ดศูนย์เก้าเพิ่นก็ซื้อน้ำเขาเพิ่นก็ได้โตดครับพ่อสุบันแล้วก็ยายใจยายใจนี่เพิ่นเขียนให้หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าแล้วก็ยังมีคนไปนำถือเล่าอีกอยู่เจ็ดเก้าเก้าเลขเก่าเก่าเพิ่นน่ะโอ้ยังว่าเนาะคนมันสิถือ <laughs> แล้วก็ปูวัดป่าครับปูวัดป่าหกเจ็ดเก้าครับผมหกเจ็ดเก้าปูวัดป่าเนาะที่เพิ่นให้ไว้แล้วก็แม่สายพินครับแม่สายพินเพิ่นเขียนให้หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสามเก้านะครับเนาะคนก็อาจสิฮู้อยู่หรอกแต่ว่าบ่าวหน่องสิบอกไปเลยว่าเลขของไผเขาแน่เนาะครับเนาะแล้วก็ยายนี่ครับยายนี่เพิ่นถือเก้าหนึ่งครับแต่ว่าเพิ่นฝันว่าพระเขียนให้นะเก้าสองหนึ่งฝันยายนี่ครับฝันยายนี่ยายนี่ก็ถือเลขดีคือกันแล้วก็น้องลาน้องลาแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นแปลว่าว่าอีหยังบ่าวหน่องก็เลยแปลให้เพิ่นเก้าหนึ่งเก้าห้าเพิ่นก็ซื้อสองหนึ่งอายุเพิ่นแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าเพิ่นซื้อแค่นี้ครับเพิ่นก็ได้รับโชคน้องลาก็ถือเลขดีเอ้ามีแต่คนถือเลขนะครับเนาะแล้วก็เจ้ผาแดงเจ้ผาแดงเพิ่นฝันว่าฝาโลงตกใส่น่ะ เป็นแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงฝาโลงตกใส่เลขฝาโลงหนึ่งสองเก้า เพิ่นก็ถือเก้าสองเอ้ยเพิ่นก็ถือเก้าหนึ่ง แล้วก็อายุคนฝันหกสิบเอ็ดเอ้ยอายุอายุคนตายหกสิบเอ็ดปีเพิ่นก็ซื้อเก้าหนึ่งอีก เพิ่นก็ตีเก้าหนึ่งเพิ่นก็เลยมั่นใจเก้าหนึ่งเพิ่นซื้อบ่หลายดอกเพิ่นซื้อตัวละสองสามพันนี่ล่ะแต่มันเป็นเลขอันเพิ่นว่า เพิ่นซื้อสามพันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อสามพันแต่ว่ามันก็ได้แค่พันห้า เพราะว่าเขาจ่ายครึ่งหนึ่งซ้ำนั่นก็ดีใจนำเพราะว่าเจผาแดงงวดนี้เพิ่นซื้อบ่หลายครับ ซื้อแต่เลขฝันเพิ่นเบิ่งเตี้ย แล้วก็ พ่อสนครับ พ่อสนเพิ่นเขียนให้ หกหนึ่งเก้ากับหนึ่งแปดเก้า พ่อสนเพิ่นเขียนเลขให้ นะครับเนาะเลขกับเขาเก้าหนึ่งแต่ผู้ใดได้แตกออกนะ แล้วก็พ่อเซียนพ่อเซียนเพิ่นก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ได้นะครับเด้อที่เขามาตีเลขให้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งพอเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นบอกว่าฝากบอก เอฟ ซี ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ให้ในเด้อบ่าวหน่องพอถือเลขพอ เอฟ ซี มาแปลฝันให้เพิ่นว่าเก้าหนึ่ง นะก็ดีใจนำพอพอเซียนเพิ่นก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับ เนาะแล้วก็พ่อเอกครับ พ่อเอกเพิ่นเขียนให้ เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง เลขที่บ้านพ่อเซียน หนึ่งหกเก้า พ่อเซียน ก็ถือ ถือโตด เพิ่นเขียนให้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เพิ่นก็ไป เพิ่นเขาพาเขาพาเพิ่นซื้อเก้าเจ็ดศูนย์เพิ่นก็ซื้อน้ำเขา เพิ่นก็ถือโตดได้ได้ถึงโตดแล้วก็ได้ถึงเลขบนโอ้ได้ถึงเลขล่างเก้าหนึ่ง เพิ่นก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน จังไดกังวดหน้าเอาไหมนะครับเนาะแล้วก็อาจารย์นิรนามครับงวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างครับผม ศูนย์เก้าเจ็ด สามตัวแตกแล้วก็ เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่ง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คงจะเห็นนะครับเนาะก็ดีใจนำครับแล้วก็ ทะเบียนรถหลวงปู่สวงที่ว่าหลวงปู่สวงนั่งขังสุดท้ายตอนมรณภาพไปวัดไผ่ หลายคนก็ถือครับเพราะว่าเพิ่นแตกเลนทะเบียนรถปูหนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดห้าเก้าหลายคนก็ไปตีออก เพิ่นก็ได้จับคู่เอานะหลายคนก็ไปจับคู่เอาเพิ่นบอกว่าอยากให้บ่าวหน่องไปถ่ายรถจริงได้บ่บ่าวหน่องว่า ต้องไปขออนุญาตหลวงตาพูดก่อนว่าเพิ่นสิให้ถ่ายบ่คันถ่ายเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปถ่ายมาให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เก้าหนึ่งครับผมดีใจนำแล้วก็เลข หลวงปู่หมุนครับ เลขหลวงปู่หมุนเลขเซียมซี่ เลขเซียมซี่หลวงปู่หมุนเก้าหนึ่งหนึ่งบ่าวหน่องเขย่าได้ ไม่แรกได้เก้า เทื่อที่สองได้หนึ่งหนึ่งบ่าวหน่องก็เลยเอาใส่กันไว้เลยเป็นเก้าหนึ่งหนึ่ง ก็แตกออกก็ได้ เก้าหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็เลขเลขวิ่งพ่อบุญ ที่เพิ่นบอกไว้ว่าให้วิ่งหนึ่ง แต่ว่าเลขพอเพิ่นมักเนี่ยเพิ่นมักหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามอันนี้เลขเพิ่นมักแต่ว่าบ่าวหน่องก็บอกในคลิปอยู่ว่า ให้วิ่งหนึ่งตลอดสาย หลายคนก็ถามหาอยู่ว่าพอบุญเพิ่นให้มาเลขวิ่งตัวเดียวให้ตัวเดียวครับ ก็วิ่งหนึ่งก็ได้ครับ เก้าหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็เลขอันฝันบ่าวหน่อง เลขฝันบ่าวหน่องมี เอฟ ซี มาแปลให้เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เห็นบ่บ่าวหน่องบอกว่า คัน คัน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 มี คันมีฝันมาเห็นบ่บ่าวหน่องสิเอามาแปลฝันให้ ก็หลายคนก็ถือครับเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ แล้วก็ เลขไอ้ไข่ครับ เลขไอ้ไข่ เข้า เก้าหนึ่ง นะครับเนาะเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้หนึ่งเก้า เลขมันก็เข้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญมีคนจำได้ครับ เลขวัด วัดไตรที่บ่าวหน่องไปจุดขอปู่สรวงงวดนั่นที่ว่ามันออกเก้าศูนย์น่ะ ที่บ่าวหน่องไปจุดธูปได้หนึ่งเก้าศูนย์ คนกับคนกับน้ำซื้ออยู่ครับ คนกับยังน้ำซื้อถือทั้งสามโต ถือทั้งลาง บ่าวหน่องจุดได้หนึ่งเก้าศูนย์บ่าวหน่องกับแปะเลขไว้เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง คนก็ถือครับเพิ่นบอกอยากให้บ่าวหน่องไปอีกแน่ เบิ่งแต่ขนาดบ่าวหน่องบ่ได้ไป คนก็ยังเบิ่งคลิปเก่า เพิ่นจดไว้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นจดไว้ เพิ่นก็เลยจำได้เพิ่นก็เลยว่าปะเลขตัวนี้มันงามเพิ่นก็เลยซื้อเอา ถือสามโตครับสามโตตรง เพราะว่าเพิ่นซื้อแบบหกกลับ อ่ะจะได้ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะเลขต่องวดบ่าวหน่องครับ เลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ยังมักอยู่ เลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องสิให้ไว้ก่อนเด้อครับเด้อ ศูนย์หก เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก เจ็ดครับผม นี่คือเลขต่องวดบ่าวหน่องศูนย์หกเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกเจ็ด งวดนี้วันที่สิบหกธันวาคมหกหกเข้ามารับโชคไปนำกัน ก่อนปีใหม่ครับผมอย่างไรก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านะครับเด้อเขามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องกดไลค์กดแชร์เขามาพูดคุยกัน งวดนี้รับโชคไปนำกันครับผมสวัสดีครับ